ครับกลับมาศึกษาเนื้อหาในบทที่สองกันต่อนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงเมทริกซ์พิเศษชนิดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้แก้ระบบสมการนะครับและเอาไปหา inverse matrix ด้วยเมทริกซ์นี้เรียกว่าเมทริกซ์เป็นขั้นแบบแถวนะครับหรือ row echelon form เรามาดูกันนะครับว่าเมทริกซ์นี้มีข้อกำหนดอะไรบ้าง ข้อกำหนดของเมทริกซ์ที่เรียกว่าเป็นขั้นแบบแถวเนี่ยมีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันนะครับค่อยๆเอาแล้วค่อยๆสังเกตไปทีละอย่างนะครับเช่นข้อหนึ่งขอให้ดูตัวอย่างที่เป็นเมทริกซ์นี้ก่อนนะครับก็คือเราบอกว่าถ้ามีแถวใดแถวหนึ่งเป็นศูนย์ทั้งแถว แถวที่อยู่ถัดมาจะต้องศูนย์ทั้งแถวไปด้วยนะครับนี่คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเงื่อนไขข้อนี้ถ้าเราพิจารณาแล้วเมทริกซ์ใด ไม่มีแถวไหนเป็นศูนย์ทั้งแถวเลย เงื่อนไขข้อหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณาครับ แต่สำหรับตัวอย่างนี้ก็คือแถวที่สองเป็นศูนย์ทั้งแถวใช่ไหมครับแถวที่สามแถวที่สี่ที่ตามมา ตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นศูนย์ตามไปด้วยครับต่อไปเงื่อนไขข้อที่สองก็คือให้ดูทีละแถว ตัวแรกที่เราพบในแต่ละแถวถ้าไม่ใช่เลขศูนย์จะต้องเป็นเลขหนึ่งเท่านั้น นะครับเช่น ในแถวที่หนึ่งเราจะเห็นว่าตัวแรกนั้นเป็นเลขหนึ่ง แล้วก็ ตรงเงื่อนไขนะครับส่วนในแถวที่สองตัวแรกเป็นศูนย์แล้วก็ข้ามไปไปดูตัวต่อไปถ้าเกิดไม่ใช่เลขหนึ่งจึงจะผิดเงื่อนไขแต่บังเอิญว่าตัวที่ไม่ใช่ศูนย์ที่เจอตัวแรกก็ยังเป็นหนึ่งอยู่อย่างนี้ยังถือว่าตรงเงื่อนไขนะครับ แล้วก็แถวที่สามเราลองพิจารณานะครับถ้าตัวแรกเป็นศูนย์เราข้ามไป ตัวที่สองเป็นศูนย์ก็ข้ามไป จนไปพบตัวแรกที่ไม่ใช่ศูนย์นั้นก็ยังเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้ยังตรงเงื่อนไข แถวที่สี่ ตัวแรกก็ศูนย์ตัวที่สองก็ศูนย์ตัวที่สามตัวที่สี่ก็ยังเป็นศูนย์อย่างนี้ถือว่าไม่ผิดเงื่อนไขนะครับเพราะไม่มีตัวไหนที่มันไม่ใช่ศูนย์เลยเราก็ไม่ต้องดูหรือข้ามไปไม่ต้องพิจารณานั่นเอง นะครับต่อไปเงื่อนไขข้อที่สามบอกว่าเลขหนึ่ง ต่อไปอาจารย์จะขอเรียกหนึ่งตัวสีแดงๆที่เป็นตัวแรกในแต่ละแถวนี้ว่าหนึ่งตัวแรกเรียกสั้นๆว่าหนึ่งตัวแรกนะครับ ข้อสามบอกว่าเลขหนึ่งตัวแรกในแต่ละแถวนั้นต้องเยื้องกันเป็นขั้นบันได หมายความว่า ถ้าหนึ่งตัวแรกของแถวที่หนึ่งมันอยู่ในหลักที่หนึ่ง หนึ่งตัวแรกของแถวที่สองนั้นจะต้องอยู่หลักถัดไปครับ หนึ่งตัวแรกของแถวที่สาม ก็ต้องอยู่หลักถัดไปจากแถวที่สอง เช่นหนึ่งตัวแรกของแถวที่สองอยู่ในหลักที่สองใช่ไหมครับ หนึ่งตัวแรกของแถวที่สามก็ต้องอยู่หลักถัดไปก็คือต้องอยู่ในหลักที่สามหรือสี่หรือห้าแต่ตอนนี้อยู่ในหลักที่สี่ก็ถือว่าไม่ผิด หนึ่งตัวแรกของแถวที่สี่ก็อยู่ในหลักที่ห้าอย่างนี้ก็ไม่ผิดเงื่อนไขเพราะถัดจากหลักในแถวที่สามไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับเราก็ดูอย่างนี้ครับในแต่ละหลักห้ามตรงกันนะครับแล้วก็ให้เยื้องเข้าไปเป็นขั้นบันไดในลักษณะนี้นั่นเอง เงื่อนไขข้อสุดท้ายของเมทริกซ์เป็นขั้นแบบแถวก็คือ ใต้เลขหนึ่งตัวแรกหรือหนึ่งตัวสีแดงๆนี้นะครับ ก็คือตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันที่อยู่ข้างข้างล่างหรือข้างใต้เลขหนึ่งสีแดงนี้จะต้องมีค่าเป็นศูนย์ทั้งหมด นะครับ ส่วนตัวไหนที่อยู่ในแถวสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องพิจารณา นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า อย่างนี้นะครับ หนึ่งตัวนี้ หนึ่งตัวนี้นะครับ ก็เป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน หนึ่งตัวนี้ก็เป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน เราต้องพิจารณาหรือไม่ เราไม่ต้องพิจารณานะครับ เพราะว่าเราจะพิจารณาเฉพาะหนึ่งตัวแรกของในแต่ละแถวเท่านั้น ส่วนตัวอื่นที่เป็นเลขหนึ่งที่ไม่ใช่หนึ่งตัวแรก เราก็มองข้ามไปไม่ต้องพิจารณาครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเงื่อนไขสี่อย่างที่เราจะระบุได้ว่าเมทริกซ์ใดเป็นขั้นแบบแถว หรือเมทริกซ์ใดไม่เป็นขั้นแบบแถวนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างในการพิจารณากันจากที่เรา ดูบทนิยามเมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อกี้เราดูบทนิยามมีสี่ข้อด้วยกัน แล้วก็ลองมาดูตัวอย่างว่าเราจะจำได้ไหมในบทนิยามเมื่อครู่นี้ อย่างเช่นถามว่าเมทริกซ์ A เป็นขั้นแบบแถวหรือไม่ ตอบได้เลยว่าเป็นนะครับ เพราะตรงเงื่อนไขทั้งหมดสี่อย่าง เมทริกซ์ B เป็นหรือไม่ คำตอบคือไม่เป็น เพราะอะไรครับ เพราะมีแถวหนึ่งเป็นศูนย์ก็คือแถวที่สองเป็นศูนย์ทั้งแถวเลย แต่แถวถัดมาไม่ใช่ศูนย์ทั้งแถวอย่างนี้ครับ มันยังมีเลขหนึ่งติดอยู่หนึ่งตัว อย่างนี้ B ไม่เป็นเมทริกซ์ที่เรียกว่าเป็นขั้นแบบแถวครับ เมทริกซ์ C เป็นไหม ไม่เป็นแน่นอนครับ เพราะว่าตัวแรกของในแต่ละแถวที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย เป็นเลขสองครับ ไม่ใช่เลขหนึ่งที่ถูกคือจะต้องเป็นเลขหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ B ไม่ใช่ครับ เมทริกซ์ D ใช่หรือไม่ เมทริกซ์ D ใช่ครับ ทุกเงื่อนไขเป็นจริงหมด นะครับหนึ่งก็เยื้องกันเป็นขั้นบันได เมทริกซ์ E ใช่หรือไม่ เมทริกซ์ E นี้ตอนแรกถ้าดูผิวเผินเหมือนจะใช่นะครับ แต่ว่า หนึ่งตัวแรกของในแต่ละแถวเนี่ย มันไม่ได้เยื้องกันเป็นขั้นบันไดเหมือนที่เราตกลงไว้นะครับ คือขั้นบันไดที่เราตกลงไว้จะต้องมีลักษณะเข้าไปจากซ้ายบนลงขวาล่างนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเป็นขั้นบันไดไปอีกทางหนึ่งก็คือเงื่อนไขข้อสามนั้นไม่จริงนั่นเองเมทริกซ์ E ถือว่าไม่ใช่นะครับ เมทริกซ์ F ใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ครับ ตรงเงื่อนไขทุกประการ เมทริกซ์ G ใช่หรือไม่ เราสังเกตนะครับหนึ่งตัวแรกของแถวที่สองนั้นอยู่ในหลักที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวแรกของแถวที่สามต้องอยู่หลักถัดไป ซึ่งในที่นี้ไม่ได้อยู่หลักถัดไปครับ เกิดเกินมาหรือเยื้องมาข้างหน้าแบบนี้ เราก็ถือว่าเมทริกซ์ E ไม่ตรงเงื่อนไขข้อที่สามครับ ไม่ใช่ครับ เมทริกซ์ S ตรงเงื่อนไขทุกประการครับ มีแถวเป็นศูนย์แต่ว่าแถวนี้อยู่ล่างสุด แล้วก็หนึ่งก็ยังเยื้องกันเป็นขั้นบันได นะครับ ตรงตามเงื่อนไขทั้งสี่ข้อครับ เมทริกซ์ I ก็ตรงตามเงื่อนไขทั้งสี่ข้อนะครับ สรุปแล้วก็มีทั้งหมดสี่เมทริกซ์ที่ไม่เป็นนะครับ ก็ได้แก่เมทริกซ์ B C E และ G ซึ่งไม่เป็นเมทริกซ์ที่เรียกว่าเป็นขั้นแบบแถวนะครับสำหรับในหัวข้อนี้อาจารย์ก็ขอจบการอธิบายเท่านี้ให้นักศึกษารับชมวิดีโอเมทริกซ์พิเศษชนิดนี้ในการนิยาม ขั้นต่อไปนะครับ เพื่อจะได้เอาไปใช้ในการหา inverse ได้นะครับ สวัสดีครับ